สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลยนะครับผม HONDA Jazz GD ปี สองพันห้า มือเดียวป้ายแดงออกห้าง ไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลนะครับ เจ้าของนะครับซื้อไว้แค่ส่งลูกไปโรงเรียนเท่านั้นนะครับ ได้พร้อมป้ายทะเบียนสวยเลยนะครับผม และที่สำคัญมีล้อ ซี อี ยี่สิบแปด ลายถูกใจวัยรุ่นมาให้ด้วย รัดยาง Bridgestone นะครับผม Ecopia ปี ยี่สิบเอ็ด ดอกยังหนายังสามารถใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลนะครับ เป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับผม นี่นะฮะ สภาพสีเอาไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงาฉ่ำทั้งคันนะครับผม มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้น เครื่องเกียร์ดีนะครับ จบๆเลยนะฮะ สีเงาตาแตกเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ มาจอดรีวิวให้ดูก่อนเลยนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผม นี่นะครับ ใครที่หาแจ๊สใช้งานนะครับ คันที่ใครที่บอกว่าคันที่แล้วแพงนะครับผม คันนี้ผมจัดราคาพิเศษมาให้นะครับผม นี่นะฮะ บอดี้สวยไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน นี่นะครับ ผมจัดราคาพิเศษให้เลยนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนกับเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ ใครเห็นคลิปแล้ว ถูกใจรีบจับรีบจองได้เลยนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้ฮะ รถเดิมๆเลยนะครับ ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนหกหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นแท้ๆ ขับขี่โคตรดี ผมวิ่งมาแล้วประมาณ เจ็ดสิบ โลนะครับผมจากพัฒนาการมาตรงนี้ครับ มาตรงร้านผมเนี่ยฮะ ขับขี่ดีจริงๆ ช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับ และที่สำคัญคันนี้มีประกันสองบวกของธนชาติประกันภัยมาให้ถึงเมษาปีหน้า เอาไปเที่ยวสงกรานต์กลับมาประกันก็ยังไม่หมดนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผม ไม่เคยติดแก๊ส รถโคตรสวยเลยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับผม ใครที่อยากได้ก็รีบจับรีบจองแล้วกันครับ ถ่ายคลิปให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับผม ให้ดูก่อนเลยนะฮะ ช้าหมดอดสนุกนะครับผม นี่นะครับ เดิมๆเลยนะฮะ ซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นะฮะ ด้านหลังก็ไม่มีการเจาะ X วง X bar ต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่มีการขนของหนักแต่อย่างใดนะครับผม หลุมอะไรสวยงาม แม่แรง ยางอะไหล่มีมาครบด้วยนะครับ นี่นะฮะ คัดพิเศษสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างปี สองพันห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะฮะ นี่นะครับ รีวิวอย่างนี้เลยนะครับผม วันนี้ผมถ่ายเองนะฮะ เสียงผมเองนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้เสียบไมค์นะฮะ เสียงชัดๆเลย เครื่องเดินนิ่งเรียบเลยนะครับผม เกียร์ไม่ต้องรอร้อนไม่มีกระตุกเลยนะครับ ห้องเครื่องก็มาแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับ สกปรกแบบนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจัดการล้างให้เลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ใครที่ถูกใจนะครับผม ไม่จำเป็นต้องรอล้างเสร็จนะครับผมจับจองได้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณช้าคุณก็จะพลาดนะครับ ผมบอกเลยคันนี้สเปคโคตรดีนะครับผมโคตรคุ้มนะครับแสนเก้าพันบาทมีประกันสองบวกให้ด้วยนะครับผมถึงปีหน้าเมษาเลยแล้วก็มีล้อมียางของ Bridgestone นะครับไมล์น้อยๆ มือเดียวป้ายแดงแบบนี้นะครับผม ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย สอง กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผม เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจอง มีรถอยู่แล้ว ลูกหลานหารถหรือว่าญาติหารถแชร์ออกไปนะครับ มีค่าขนมเล็ก ๆ น้อยๆให้นะครับผม สวยงามจริงๆเลย โคตรสวยเลยครับผม ขอบคุณครับ